ลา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  สวัสดีครับ ผมชื่อต้นกล้า ทุกๆเช้าผมจะมารอเพื่อนบนดาดฟ้า เอ้ย นี่มันตัวอะไรเนี่ย
ไม่ไหวแล้ว ออกจากบ้านมา2 ปีเนี่ย หาใครมาเล่นด้วยไม่ได้สักทีเลย เฮ้อ เฮ้อ
เอ้ย อย่าโดดตึกนะ ไม่ทันแล้วต้องโดดไปช่วย
นาย เป็นอะไรบ้างไหม ไปหาหมอปะ ถ้าไม่เป็นไรอ่ะ เดี๋ยวเราช่วยนะ ส่งมือมาสิ
ว่าแต่นายอ่ะทำไมถึงอยากโดดตึกล่ะ
เปล่านะ เราไม่ได้โดด นายคิดไปเอง แต่เราก็ขอบคุณนายนะ ที่นายมาช่วยเรา
<laughs> ว่าแต่นายเป็นใครเหรอ
ฉันน่ะชื่อจ้าเอ๋ เดินทางออกมาจากหมู่บ้าน เพื่อหาคนไปเล่นการละเล่นไทย เด็กคนแรกที่ฉันชวนน่ะ เขาวิ่งหนีฉันไป บอกว่าฉันน่ะ เป็นปีศาจ จากนั้นน่ะ ฉันก็ไปที่ร้านเกม มามา เรามาเล่นกันเถอะ
ไม่เอา จะเล่นเกม
เด็กทุกคนน่ะ ปฏิเสธฉัน ทั้งที่ไม่เคยเล่นมันเลย เรื่องราวทั้งหมดอ่ะ มันก็เป็นแบบนี้แหละ
โอเค ฉันเข้าใจแล้ว เดี๋ยวฉันจะพาเพื่อนๆมาเล่นกับนายเอง
งั้นไว้เจอที่สนามเด็กเล่นนะ
ได้ได้ แล้วเจอกันนะ นั่นไงจ๊ะเอ๋
วันนี้เราจะเล่นการละเล่นไทย ถ้าพร้อมแล้วอ่ะ เรามาเล่นกันเลย
มอนซ่อนผ้าตุ๊กตาอยู่ข้างหลัง ไว้นู่นไว้นี่ฉันจะตีก้นเธอ
ต้นกล้าจะหนีไปไหน มาให้ฉันจับซะดีๆ
ลีลีข้าวสารสองสนานข้าวเปลือกเลือกท้องใบลานคดข้าวใส่จานเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านพาเราคนข้างหลังไว้
เย็นแล้วกลับบ้านกันต้นกล้าหัวหอม
บ๊ายบายนะจ๊ะเอ๋
บ๊ายบายนะจ๊ะเอ๋
เด็กๆ อย่าลืมชวนเพื่อนมาเล่นกันนะครับ บ๊ายบาย ไว้มาเล่นกันใหม่นะ